สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะ วันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ กับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นคิดกับเราแบบไหนยังไงนะนะคะ ค่ะ เขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงเนี่ยจะเนี่ยค่ะ เขาคิดกับเพื่อนๆยังไงนะคะ คิดแบบไหนอะค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะ มิวก็ขอให้เพื่อนๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไป เพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะ มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะ และมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะ มิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ และตั้งคำถามภายในใจว่า เขาคนนั้นนะคะ คิดกับเพื่อนๆแบบไหนยังไงนะคะ ค่ะ และลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ นับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ deck ที่หนึ่งค่ะ deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ สะดุดตาไพ่ deck ไหนสำรับไหนนะคะ ก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นคิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหน และเขาจะทำยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนยังไงนะคะ ตัวตนของเขาค่ะ The World นะคะ ว้าว ตัวตนของเขาค่ะ แปดถ้วยนะคะ อือหือสองไม้เท้าค่ะ ว้าว ตัวตนของเขาค่ะ ห้าเหรียญนะคะ อืม ตัวตนของเขานะคะ เนี่ย The World เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ห่างไกลกับคุณด้วยเนี่ย ทั้งแปดถ้วยนะคะ แล้วก็ ทั้งสองไม้เท้านะคะ น่าจะเป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์ได้ค่ะ อืม เหมือนดีลกันแต่ก็ต้อง อยู่ห่างไกลกันอะนะ ค่ะ และตัวเขาเองนั้นเขาเป็นคนขี้เหงานะคะ อืม เป็นคนมีโลกส่วนตัว แต่ก็เป็นคนขี้เหงาด้วย อืม ค่ะ เดมี่จะดูต่อนะคะ แล้วเขาคิดกับคุณแบบไหนล่ะคะ ความคิดของคุณนะคะ ไอ้ขออภัยค่ะ ความคิดกับของเขานะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ หกเหรียญค่ะ อืม เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ The Star ค่ะ ว้าว ราชาถือเหรียญนะคะ โอ้โห เขาคิดกับคุณแบบไหนคะเนี่ย อัศวินถือถ้วยนะคะ ค่ะ เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ เขา เขาบอกว่าเนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณกับเขาว่าน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ตอนนี้นะคะ เขาก็เปิด ให้คุณเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ คือ คือว่าต่างคนได้ตามมีให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ เขา เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะมาเยียวยา จิตใจหัวใจของกันและกันได้ค่ะ อืม ค่ะ เห็นเขานิ่งๆอย่างนี้นะคะ แต่ข้างในใจเขานะคะ เขาชอบคุณนะคะเนี่ย เพราะคุณมีเสน่ห์มากเลย อืม ค่ะ ถามว่าเขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ ก็คิดว่าเป็นคนรู้จักกันเหมือน เหมือนว่าคุยกันแล้วเนี่ย ก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อนี่แหละค่ะ นะ เพราะว่าเขาชอบคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะ และแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ เรามาดูการ take action ของเขานะคะ เขาจะ take action ยังไงนะคะ Judgment นะคะ ว้าว สามเหรียญค่ะ ว้าว <laughs> Strength นะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ โอ้โห ราชินีถือเหรียญนะคะ คู่กับราชาถือเหรียญเลย อือหือไพ่คู่ออกนะคะเนี่ย ค่ะ เขาบอกนะคะว่าเขาจะ take action ต่อไปนะคะ แนวโน้มก็คือว่าเขาจะมาเปิดเผยความรู้สึกกับคุณค่ะ ว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง และเขาก็จะมาคุยกับคุณว่าเราควรจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ยังไงดีนะคะ ค่ะ เพราะตัวเขาเองนั้นเขาเขาก็เริ่มผูกพันกับคุณแล้วเนี่ย นะคะถึงแม้จะมีความแตกต่างกันแต่คุณกับเขาก็เหมือนแบบ พอคุยกันแล้วก็เข้าใจกันอะ ค่ะ และที่มิวบอกว่าเป็นไพ่คู่ก็คือว่าเขาก็คิดว่าคุณนั้นอะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขาอะค่ะนะคะ ก็คือว่าอาจจะมีความคิดนะคะ อ่า มีแบบว่า การพูดคุยแล้วมัน มันเหมือนมันเข้ากันได้อะค่ะ มันคลิกกันอะเนาะ <laughs> ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณว่านะคะ เขาคนนั้นเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ รักครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้นะคะ ค่ะ และเขาก็เป็นคนขี้เหงา ขี้เหงาขี้น้อยใจด้วย อืม ค่ะ แล้วก็ เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ เขาก็คิดว่าเนี่ยความรักครั้งนี้นะคะ เขาก็เปิดโอกาสให้คุณเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ก็คือว่าได้ได้มาเรียนรู้ศึกษาใจของกันและกันนี่แหละ นะ เพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะเขาก็คิดว่าคุณก็น่าจะไปเยียวยาหัวใจของเขาได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเองเขาน่าจะเดินออกจากความรักของเขาไปแล้วนะคะ ค่ะ และเขาก็บอกว่าคุณนั้นอ่ะ มีเสน่ห์ดีเขาชอบคุณอ่ะ อืม ตอนนี้นะคะเขาคิดกับคุณแบบว่าก็ไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแล้วแหละ เขาก็คิดไปถึงแบบว่าเขาชอบคุณแล้วอ่ะ ค่ะ ก็น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ นะคะ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเขาจะมาบอกความรู้สึกกับคุณ แล้วก็จะมาพูดมาคุยกับคุณเนี่ย ว่าควรจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงดีนะคะ เพราะเขาเองนั้นเขาก็ มีความรู้สึกว่าผูกพันกับคุณไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ คุณน่ะ เป็นคนที่เหมาะสมกับเขามาก เขาก็จึงอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ มิวก็คิดว่านะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาก็คงแบบว่าคุยกับคุณแล้วก็เริ่มมีความเข้าใจกันไง นะ เริ่มมีความเข้าใจแล้วเขาก็คิดว่าคุณนั้นเหมาะสมกับเขาดีอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างโปรไฟล์นะคะคำพูดคำจาเวลาคุยด้วยกันแล้วเขารู้สึกดีมากๆเลยอะค่ะ นะคะเขาชอบคุณแล้วแหละค่ะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นคิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มิวขอดูตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะ เขาคนนั้นเป็นคนยังไงนะคะ หกถ้วยค่ะ ว้าว สามไม้เท้านะคะ ตัวตนของเขาค่ะ สี่ถ้วยนะคะ อืม หกไม้เท้าค่ะ ตัวตนของเขานะคะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ค่ะ เป็นหกถ้วยก็คือแบบมี มีความรู้สึกดีๆ มอบให้กับคนรอบข้างอะค่ะ ค่ะ เขาคนนั้นน่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนที่แบบว่าอยู่กันคนละพื้นเพกับคุณอะนะ และเขาก็เป็นคนที่แบบว่า คิดแล้วก็มองอนาคตข้างหน้าด้วย เขาเป็นคนอย่างนั้นนะคะ ค่ะ แต่เรื่องความรักอะเขาเหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจเลยค่ะ นะ เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจอะ เบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักอะค่ะ <laughs> นะ เขา เขาเหมือนเนี่ย มุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานอะ อืม เป็นคนบ้างานอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะ ว่าคนบ้างานคนนี้นะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ โอ้โห เจ็ดถ้วย เยอะ เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ สองเหรียญค่ะ ว้าว The Emperor นะคะ ว้าว เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ The High Priestess นะคะ อืม เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย Deck นี้มีการถามกลับนะคะ มิวบอกไว้ก่อน ค่ะเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะคิดเยอะกับคุณเลยนะคุณอะเป็นเหมือนคนในอุดมคติอุดมการณ์ของเขาอะเป็นนางในฝันเป็นหนุ่มในฝันของเขาอะค่ะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขาเกรงใจคุณนะเพราะเขาไม่รู้อะค่ะ ว่าคุณอะรู้สึกเหมือนกับเขาหรือเปล่า อย่างที่มิวว่านะคะ deck นี้มีการถามกลับด้วยคุณคิดยังไงกับเขาเนี่ย แต่เขาคิดอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะคุณนั้น เป็นคนที่เพียบพร้อมเลยอะเป็นคนเป็นหนุ่มในฝันนางในฝันนะคะที่เขามาเจอในโลกของความเป็นจริงอะอืม ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะ แล้วเขาจะ take action อย่างไรนะคะ เขาคิดกับคุณเยอะนะคะ แต่ว่าเขาเกรงใจคุณอะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วเขาจะ take action อย่างไรอือ The Empress ค่ะ อือหือ The Empress The Emperor ขึ้นคู่กันนะคะไพ่คู่กัน หนึ่งถ้วยนะคะ ว้าว <laughs> อุตาอายะโอเมก้าสามพระเจ้าช่วยกล้วยทอด แปดถ้วยนะคะ อย่าตกใจแปดถ้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ อือหือ พระเจ้า พระเจ้าพระคุณ แม่เจ้าพระคุณ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ โดยความที่คุณนั้นเป็นคนที่เพียบพร้อมเนี่ย นะ ค่ะ The Emperor และ The Empress นะคะ ออกมาคู่กัน เขาก็จะนำคุณไปเป็นตัวจริงของเขานี่แหละ เนี่ย เขาจะนำความรักมามอบให้แก่คุณนะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์อะไรอยู่ เป็นเพื่อนกัน เป็นคนคุยนะ คือเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ก็คือว่าจะทิ้งความสัมพันธ์เก่าๆนี้ ไปแล้วก็เดินหน้าเพื่อจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะคะ นะคะ ถ้าแค่เป็นคนรู้จักนะคะ ก็จะเริ่มเป็นคนคุยแล้ว เป็นคนคุยก็จะเริ่มเป็นคนรู้ใจ เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันเนี่ยค่ะ นะคะ คือ step by step เลย นะคะ เพราะเขาบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ย การที่เขานิ่งอ่ะ คือนิ่งก็คือนิ่งอยู่ตรงนี้อยู่ที่เธอเนี่ย ความรู้สึกของเขาอยู่กับคุณอ่ะ อือหือ พระเจ้าพระคุณแม่เจ้าพระคุณ โอ้โห หนุ่มน้อยหรือเปล่านะคะ ค่ะ ผลการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่านะคะ เขานั้นนะคะ ตัวตนเขาเขาเป็นคนที่แบบมองการไกลนะคะ เขาอาจจะเป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์ของคุณก็ได้ นะ เขาเป็นคนที่ว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะ ให้กับคนรอบข้างเลย แต่เรื่องความรักอะค่ะ เขาทำเป็นเหมือนเซ็งๆ เบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักอะ มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องการงานแทนนะคะ เป็นคนบ้างาน ค่ะ แล้วเขาคิดกับคุณยังไงนะคะ เขาคิดเยอะค่ะ เขาคิดเยอะในที่นี้เพราะว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาเกรงใจคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขานั่น ถามกลับนะคะ อย่าลืมนะคะ มิวย้ำอีกครั้งหนึ่งเขาถามกลับค่ะ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ เขาเองนั้นนะคะ เขาจะนำคุณไปเป็นตัวจริงของเขา โดยการที่ว่าเขาจะมาสารภาพรักกับคุณนี่แหละ จะนำความรักของเขามามอบให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์เดิมๆ เขาจะพัฒนาพัฒนาขึ้นอีก step หนึ่งนะ เพราะเขานั้นนะคะ เขาคิดแล้วว่าเขาเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ที่คุณแล้วแหละ อืม ก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ เขาถามกลับคุณนะคะ ว่าคุณนั้นคิดยังไงกับเขานะคะ ถ้าคิดเหมือนกันกับเขานะคะ ก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเนาะ รับถ้วยจากเขามา แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดเหมือนกันกับเขานะคะ ก็อย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกของเขาค่ะ มันบาปนะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สามจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นคิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดู ตัวตนของเขาคนนั้นก่อนค่ะ เขาคนนั้นเขาเป็นคนยังไงนะคะ จัดเมนค่ะ อืม เขาเป็นคนยังไงคะ ราชาถือดาบค่ะ ว้าว ราชาถือถ้วยนั้น อือหือ ราชาออกจะหมดแล้วนะเนี่ย ตัวตนของเขาค่ะ ห้าถ้วยนะคะ ตัวตนของเขานะคะเนี่ย จัดเมนเขาเป็นคนที่เปิดเผยนะคะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ ออกมาคู่กับราชาถือดาบเลยก็คือว่าเป็นคนที่ตรงๆนะ เป็นคนที่พูดอะไรไม่อ้อมค้อมด้วยนะ เด็ดขาด คนคนนี้นะคะ ค่ะ และเขาก็เป็นคนที่เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆเลยนะ เขาเป็นคน ถ้าเรื่องความรักอะเขาเป็นคนอ่อนโยนนะ <laughs> ค่ะ แต่เขามักจะพบความรักที่ไม่ไม่สมหวังหรอกค่ะ เขาจะผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักตลอดเลย อืม ทำไมเนาะ คนที่แบบว่าอยากมีความรักมักจะผิดหวังเนาะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ แล้ว เขาคิดกับคุณแบบไหนยังไงล่ะคะ ความคิดของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ โอ้โห The Hierophant ค่ะ The Empress พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อุ้ยตายแล้ว อือหือ เขาคิดกับคุณแบบไหนคะ โอ้ขออภัยนะคะ ไพ่หล่นมิวไม่นำมาอ่านนะคะ หล่นเยอะมากเลย เขาคิดกับคุณแบบไหนนะคะ แปดถ้วยค่ะ ว้าว เขาคิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะ อือหือ สี่เหรียญพระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้ายอดมันจอดมาก โอ้โหทานไม่ออกเหนื่อย <laughs> ค่ะ เขาคิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะ เขาคิดถึงขนาดแบบอยากมี commitment กับคุณนะคะนะคะเขาอยากจะนำคุณไปเป็น The Empress ของเขาไปเป็นตัวจริงของเขาอะค่ะนะคะ The Hierophant แล้วก็ The Empress นะคะ ถึงขั้นแต่งงานเลย นะ ค่ะเขาอยากออกเดินออกจากความสัมพันธ์เดิมๆแล้วเนี่ยค่ะ ที่มิวอุทานบอกว่าอุทานไม่ออกเลยอะสี่เหรียญเขาอยากจะได้คุณมาเป็นสมบัติของเขาอะ เขาอยากจะเป็นเจ้าของคุณแล้วเนี่ย คุณยอมไหมอะ อืมเขาคิดกับคุณแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นแค่คนคุยนะคะ คุณก็จะได้เป็นแฟนเขานะ เป็นแฟนเขาแบบเปิดเผยด้วย นะ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้วเขาก็อยากจะแต่งงานกับคุณเลยอะค่ะ อันนี้คือ ความคิดของเขานะคะ ที่เขาคิดต่อคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วเขาจะ take action ยังไงต่อไปอะคะ เรามาดูการ take action ของเขานะคะ เขาจะ take action ยังไงคะ เจ็ดถ้วยค่ะ <laughs> สามดาบนะคะ ยังไงคะเขาจะ take action ยังไงคะ สามไม้เท้าค่ะ <laughs> เจ็ดเหรียญนะคะ อืม ค่ะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ ด้วยความที่แบบว่าคุณนั้นมีตัวเลือกเยอะนะคะ เนี่ย คุณเป็นเจ็ดถ้วยนะคะ คุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เขาไม่อยากจะเสียใจอะค่ะ นะ เขาไม่อยากจะเสียใจเกี่ยวกับความรักครั้งนี้แล้ว เขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ค่ะเนี่ยคือแบบว่า เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้แล้วอะ อืม <laughs> เจ็ดเหรียญนะคะ ก็คือว่าการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้ไปถึงขั้นที่แบบว่า ผลิดอกออกผลที่ว่าจะเก็บผลผลิตกินได้ ก็คือหมายความว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นที่แบบว่าความรักครั้งนี้มันประสบความสำเร็จอะค่ะ ว้าว ค่ะ ผลการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่านะคะ เขาคนนั้นเขาเป็นคนเปิดเผย เป็นคนจริงจังและเด็ดขาดมากๆนะคะ พูดจริงทำจริงคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความรักที่โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เกี่ยวกับเรื่องความรักอะค่ะ แต่เขามักจะผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักตลอดเลย นะ แต่เขาคิดยังไงนะคะ คิดกับคุณแบบไหนยังไงนะคะ เขาคิดถึงขนาดขั้นที่จะมีคอมมิตเมนต์กับคุณเลย เขาอยากเดินออกจากความสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อที่จะนำคุณมาเป็นสมบัติของเขา นะคะ ก็คือว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาค่ะ นะคะ อีก step หนึ่ง โดย step นี้เขาอยากจะพัฒนาไปถึง ขั้นที่ได้แต่งงานเลยอะค่ะ นะ ค่ะและแนวโน้มนะคะ ที่เขาจะ take action นะคะ ก็คือว่า ด้วยความที่ว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเขาเองเขาก็ไม่อยากเสียใจนะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ ค่ะและการพัฒนาความสัมพันธ์ของเขานี่จะไปถึงขั้นที่แบบว่า ได้ผลสำเร็จเลยอะนะคะ ตอนนี้มีเจ็ดเหรียญนะคะ ก็จะพัฒนาไปแปดเหรียญเก้าเหรียญถึงสิบเหรียญเลยค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ และขอให้คุณนั้นนะคะ ได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย